ครับพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี เขยห้วยเม็กทุกทุกคนนะครับคลิปนี้ก็มี เอฟ ซี เธอไอ้ถาม เขยห้วยเม็กมาว่า งัว เขยห้วยเม็กอะ อยู่ในคอกอยู่ในฟาร์มอะ ที่ดูแลอยู่นี่มีทั้งหมด จักโตนะครับเดี๋ยวเขยห้วยเม็กที่ อ่าทายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามีจักโตแล้วก็แต่ละโตนี่ มีชื่อหยังแหน่นะตามมาเบิ่งเด้อพี่น้อง
อ่าอันนี้แม่ กวางครับกวางคนสวยกวางสวยงัวสวยครับ อันนี้แม่กวางสูงร้อยสี่สิบสอง อายุห้าปีที่หกปีมีลูกสามตัวลูกก็คือท้องกาว นะครับเนาะในท้องเนี่ยกำลังติดลูกอยู่ ผสมติดแล้วสี่เดือนสี่เข้าห้าเดือนครับผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ นะครับ ให้ดูงามแข้งขาใหญ่สูง นะครับ หงทองน้องหงครับน้องหง ครับหัวสาว ไก่สีได้ผสมแล้วความสูงร้อยสี่สิบ ครับ เนื้อหนังมังสามาเต็มติดบทนิดนึงหัวตึงไงเงาอาลาด ดื้อมึน แม่มลูก โอน น้องกำไร ครับติดโบสครับที่นี่ติดโบสมากที่สุดในบรรดางัวในคอกของเขยห้วยเม็กนะครับหูดำ ขาดำนะครับ อันนี้ผสมล่อผ่านรอบครับ ผสมล่อผ่านรอบ ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบหกเซน ม่วงกวน สาวม่วงกวน ท้องหกเดือน สูงร้อยสามสิบห้าเซน โนดี ลูกสาวซีไว้ครับ เกิดวันเด็ก ชื่อหนูดีหรือว่าหนูเด็กดี กำลังมึน กำลังดื้อ แข้งขาใหญ่ ดื้อขนาด ดื้อขนาด ไปแลน แม่แฮปปี้ เออเพื่อจะไปกินนมแม่เพิ่น กล้ามเนื้อได้สัดส่วนได้สูงเงาเข้าดี หนูทองเก้า ทายาทบีบีหนึ่งทับสองทับเก้าครับ วัยหกเดือนทำเขาแล้วกำลังสวยกล้ามเนื้อกำลังมาเต็ม กำลังเดือกำลังมึนกินยาเก่ง
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไปเพียงส่ำนี้ครับนะครับฝากติดตามช่องเขยห้วยเม็ก channel หน่อยนะครับพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามชมคลิป ของเขยห้วยเม็กนะครับเดี๋ยวจะสรรหาคลิปดีๆมาลงให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้พวกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยเงินไหลกองทองไหลมาครับลาพี่และน้องไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ